หากเราเงยหน้ามองท้องฟ้าในยามค่ำคืน เราอาจพบเจอดาวตกที่มีลักษณะเป็นเส้นแสงสว่างเคลื่อนที่พาดผ่านท้องฟ้า ดาวตกนั้นไม่ใช่ดาวฤกษ์แต่เป็นหินก้อนเล็กๆที่เผาไหม้ในขณะที่พุ่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลก มีก้อนหินและฝุ่นจากอวกาศเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกเป็นจำนวนประมาณ 100 ตันในทุกๆวัน โชคดีที่วัตถุจากอวกาศเหล่านี้ส่วนใหญ่มีขนาดเล็กไป จนถูกเผาไหม้หมดไปในชั้นบรรยากาศ ก่อนที่จะตกลงสู่พื้นโลกและไม่ก่อให้เกิดอันตราย อย่างไรก็ตามหินจากอวกาศบางก้อนก็ใหญ่เพียงพอที่จะหลงเหลือจากการเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศได้ เศษที่ตกลงมาถึงพื้นจะเรียกว่าอุกกาบาต อุกกาบาตจะมีองค์ประกอบเป็นโลหะเจือปนมากกว่าหากเทียบกับก้อนหินบนพื้นโลก ทำให้อุกกาบาตเหล่านี้หนาแน่นหรือหนักกว่าที่เราคาดไว้จากการประเมินด้วยขนาดของมัน ดาวตกส่วนใหญ่มักจะมาจากดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็กที่หลงเหลือจากการก่อตัวของระบบสุริยะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็แตกออกมาจากดาวหางหรือกระเด็นออกมาจากการพุ่งชนบนดวงจันทร์หรือดาวอังคารก่อนจะเดินทางมาถึงโลก ถึงแม้ว่าคุณจะสามารถเห็นดาวตกเพียงบางดวงในช่วงกลางคืนที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง แต่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการสังเกตดาวตก คือช่วงที่มีปรากฏการณ์ฝนดาวตก ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อโลกโคจรผ่านเข้าไปในสายธารของเศษชิ้นส่วนที่ดาวหางทิ้งไว้ตามวงโคจรของมัน ในช่วงที่เกิดฝนดาวตกครั้งใหญ่ๆ คุณอาจจะเห็นดาวตกมากถึง 100 ดวงต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ขณะที่ท้องฟ้ายามค่ำคืนโดยทั่วไปมักจะมีอัตราการปรากฏของดาวตกอยู่ที่ประมาณ 6 ดวงต่อชั่วโมง ดาวตกหรือผีพุ่งใต้เป็นเพียงอุกกาบาตเศษวัตถุเล็กๆ หรือฝุ่นที่เกิดตามทางโคจรของดาวหาง เมื่อเศษวัตถุเหล่านี้ตกผ่านชั้นบรรยากาศโลกก็จะถูกเสียดสีและเผาไหม้เกิดเป็นแสงให้เห็นในยามค่ำคืน ในบางครั้งวัตถุขนาดใหญ่สามารถลุกไหม้ผ่านชั้นบรรยากาศและตกถึงพื้นโลกได้ การที่ดาวหางโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ก็ได้ทิ้งเศษฝุ่นและวัตถุขนาดเล็กตามแนวเส้นทางโคจร ในแต่ละปีโลกจะโคจรผ่านบริเวณดังกล่าว เมื่อเศษฝุ่นเหล่านี้ผ่านเข้ามาสู่ชั้นบรรยากาศชั้นบนของโลก จะถูกเสียดสีกับชั้นบรรยากาศทำให้เกิดความร้อน และเผาไหม้เศษวัตถุนั้นภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ปรากฏให้เห็นเป็นเส้นสว่างสวยงามเป็นจำนวนมาก เราจึงเรียกว่าฝนดาวตกนั่นเอง จากเหตุการณ์สุดตื่นเต้นเป็นที่น่าจับตามองและพูดถึงในกระแสโซเชียลอย่างมาก กับกรณีเห็นแสงวาบและมีเสียงดังสนั่นในหลายพื้นที่ทางภาคเหนือของไทย ช่วงเย็นวันที่ 22 มิถุนายน ปี 2564 ที่ผ่านมา ผู้พบเห็นแสงสว่างวาบบนท้องฟ้า มีสีฟ้าอมเขียว พุ่งจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าเป็นดาวตกชนิดระเบิด เมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็ได้ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับสีของดาวตกที่เกิดจากปัจจัยอะไร ทำไมถึงมองเห็นเป็นสีที่ปรากฏแตกต่างกัน เมื่อเศษหินและฝุ่นของดาวหางหรือดาวเคราะห์น้อยถูกแรงดึงดูดของโลกดึงเข้ามาในชั้นบรรยากาศ เกิดการเสียดสีและเผาไหม้ ทำให้อะตอมของดาวตกนั้นเปล่งแสงออกมาในช่วงคลื่นต่างๆ เราจึงมองเห็นสีของดาวตกปรากฏในลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับ2ปัจจัย ได้แก่องค์ประกอบทางเคมีและโมเลกุลของอากาศโดยรอบ แสงที่เปล่งออกมาจากอะตอมโลหะของดาวตกจะแตกต่างกันไปตามองค์ประกอบทางเคมี เช่นอะตอมแคลเซียมก็จะให้แสงสีออกโทนม่วง อะตอมแมกนีเซียมก็จะให้แสงสีฟ้าเขียว อะตอมโซเดียมให้แสงสีส้มเหลือง อะตอมเหล็กก็จะให้แสงสีเหลือง ขณะที่โมเลกุลในชั้นบรรยากาศโลกจะมีอะตอมของออกซิเจนและไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ ซึ่งจะให้แสงสีแดง ดังนั้นสีของดาวตกจึงขึ้นอยู่กับการเปล่งแสงของอะตอมแต่ละชนิดนั่นเอง วิทยาศาสตร์ได้ตรวจพบหลักฐานจำนวนมากที่บ่งชี้ว่าเคยมีวัตถุใกล้โลกขนาดใหญ่พุ่งชนโลกมาหลายครั้งแล้ว โดยมีหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่มากกว่า 160 แห่งที่ปรากฏอยู่บนพื้นผิวโลกในปัจจุบัน หลุมอุกกาบาตแห่งแรกที่มนุษย์รู้จักคือหลุมอุกกาบาตบาริงเจอร์ที่มีความกว้าง 1,600 เมตร อยู่ในรัฐแอริโซนาของสหรัฐอเมริกา วัตถุใกล้โลกที่ทำให้เกิดหลุมอุกกาบาตแห่งนี้อาจมีความกว้างเพียง 40-50 เมตร ส่วนพื้นที่ที่เคยเกิดการพุ่งชนแห่งอื่นๆ อย่างบริเวณชายฝั่งของคาบสมุทรยูคาตันในประเทศเม็กซิโก ซึ่งในปัจจุบันนี้ถูกทับถมอยู่ใต้พื้นทะเลหมดแล้ว นักวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งคิดว่าพื้นที่แห่งนี้เกิดจากการพุ่งชนที่ส่งผลให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์จากโลกเมื่อ 65 ล้านปีที่แล้ว ส่วนในช่วงเวลายุคปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์คิดว่ามีเศษดาวหางหรือดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดเล็กกว่า 50 เมตร ได้ระเบิดแตกออกกลางอากาศเหนือพื้นที่ตุงกุสคาในแถบไซบีเรียของรัสเซียในปีค.ศ. 1908 คลื่นกระแทกที่เกิดขึ้นจากการระเบิดทำให้ต้นไม้ในป่าล้มระเนระนาดออกไปทุกทิศทาง กินพื้นที่นับร้อยตารางกิโลเมตร แต่การพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่เกิดขึ้นได้ยากมาก แต่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาหากวัตถุใกล้โลกขนาดใหญ่พุ่งชนโลก ความอันตรายจากการพุ่งชนของวัตถุใกล้โลกจะเพิ่มขึ้นตามขนาดของวัตถุนั้น ภัยในระดับรุนแรงมากมักจะมาจากวัตถุที่มีขนาดใหญ่กว่า 1 กิโลเมตร ซึ่งก่อให้เกิดผลลัพธ์การทำลายล้างในระดับภูมิภาคหรือระดับทั่วโลก โชคดีนะคะที่ดาวเคราะห์น้อยที่ใหญ่จนมีความอันตรายนั้นหาได้ยาก และโดยเฉลี่ยแล้วดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่เหล่านี้จะพุ่งชนโลกไม่กี่ครั้งในรอบ1 ล้านปี แต่สถิติพวกนี้ก็ไม่สามารถบอกเราได้ว่าการพุ่งชนครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นปีหน้าหรือแม้แต่อีกหลายล้านปีในอนาคต การพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อยและดาวหางขนาดใหญ่ก่อให้เกิดผลกระทบตามมาอย่างมากมาย และพลังการทำลายล้างจากการพุ่งชนอาจแผ่ออกไปได้ไกลจากพื้นที่หลุมอุกกาบาต อย่างอุกกาบาตขนาด 200 เมตร สามารถทำลายเมืองใหญ่ๆได้เลย ผลกระทบอย่างแรกที่จะเกิดขึ้นคือคลื่นกระแทกรุนแรงจากการพุ่งชน คลื่นกระแทกดังกล่าวจะเคลื่อนตัวออกไปอย่างรวดเร็วมาก ส่งผลให้เกิดกระแสลมแรงในระดับพายุเฮอริเคน แผ่นดินไหวขนาดใหญ่และไฟไหม้ที่ลุกลามเป็นบริเวณกว้าง หลังจากคลื่นกระแทกผ่านไปไม่นานเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นผลจากเศษฝุ่นหรือไอน้ำที่สาดกระเด็นขึ้นมาสู่บรรยากาศนับหลายล้านตัน จากการพุ่งชนบริเวณแผ่นดินหรือมหาสมุทร แบบจำลองจากคอมพิวเตอร์แสดงให้เห็นว่ามีวัสดุดังกล่าวในปริมาตรประมาณ 1,000 เท่าของดาวเคราะห์น้อยที่พุ่งชน ถูกปล่อยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศชั้นบนโดยตรง ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าปรากฏการณ์ลมลอยตัว เศษฝุ่นและไอน้ำที่กระเด็นขึ้นไปจากการพุ่งชนส่งผลให้ชั้นบรรยากาศของโลกหนาทึบขึ้น จนแสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องลงมาถึงพื้นผิวโลก อุณหภูมิของโลกจะลดลง และในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดคือทำให้พืชบนโลกไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ เศษฝุ่นเหล่านี้สามารถลอยอยู่ในอากาศได้หลายเดือนหรืออาจเป็นปี นอกจากนี้ความเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศโลกจะรบกวนสมดุลของปริมาณแก๊สออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์และไนโตรเจนในอากาศ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต เทคโนโลยีที่เรามีอยู่ในปัจจุบันสามารถป้องกันการพุ่งชนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ แต่เราจำเป็นต้องติดตามการแสดงผลการโคจรของเหล่าวัตถุใกล้โลก เพื่อประเมินว่าวัตถุพวกนี้มีความเสี่ยงที่จะพุ่งชนโลกมากแค่ไหน หากเราสามารถคาดการณ์การพุ่งชนได้ล่วงหน้าภายในระยะเวลา 10 ปีหรือมากกว่านั้น การใช้จรวดพร้อมระเบิดตามเทคโนโลยีในปัจจุบันก็เพียงพอที่จะสามารถผลักวัตถุใกล้โลกออกไปได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว